สำหรับท่านใดที่กำลังสนใจปลูกพืชล้มลุกและพืชไร่ที่ปลูกเป็นแถวยาว เช่น แคนตาลูป แตงโม มะเขือเทศ ข้าวโพด อ้อย หรือมันสำปะหลัง และพืชอีกหลายๆชนิด แล้วยังไม่รู้ว่าจะเลือกระบบน้ำแบบไหน วันนี้เราจะมาแนะนำเทปน้ำหยดที่จะช่วยให้การรดน้ำสะดวกและเหมาะสมกับพืชที่ปลูกไปเริ่มกันเลยครับ เทปน้ำหยดมีลักษณะเป็นท่อจ่ายน้ำที่มีหัวจ่ายน้ำอยู่ในตัว เทปเป็นลักษณะเทปแบนจะพองตัวขึ้นก็ต่อเมื่อมีน้ำส่งผ่านมาในระบบ หัวจ่ายน้ำจะติดมากับตัวเทปหลายหัวตามระยะห่าง และปริมาณน้ำจะแตกต่างกันไปแล้วแต่รุ่นเพื่อให้เลือกใช้งานได้เหมาะสมกับพืชที่ปลูกครับ มาดูคุณสมบัติของเทปน้ำหยดก่อนที่เราจะวางระบบกันนะครับ 1. ต้องติดตั้งกรองน้ำในระบบเพื่อป้องกันการอุดตันที่เกิดขึ้นในตัวเทป 2. ตัวเทปแข็งแรง ทนต่อแรงยืดและแรงบิดได้ดี 3. ทนต่อแสงแดด มีสารกันรังสี UV สามารถใช้งานกลางแจ้งได้ 4. ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 16 มิลลิเมตร 5. สามารถใช้งานได้ในลักษณะวางไว้บนพื้นดินตามแนวการปลูกของพืชก็ได้ครับ และ 6. แรงดันใช้งานอยู่ที่ 0.5 ถึง 0.7 บาร์ หากแรงดันใช้งานเกิน 0.7 บาร์ จะทำให้ตัวเทปแตกได้ครับ ส่วนวิธีการติดตั้งเทปน้ำหยดมีวิธีการแบบไหน และใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนั้น สามารถเข้าไปดูได้ที่ Super Products TV EP ที่ 8 วิธีการต่อข้อต่อเทปน้ำหยดเข้ากับท่อ PE ได้เลยครับ สำหรับท่านใดที่สนใจสั่งซื้อสินค้า สามารถสแกน QR Code สอบถามมาได้ที่ Line @superproduct ในวิดีโอหน้าเราจะมาแนะนำวิดีโออะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันนะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง และติดตามได้ที่ Facebook Super Product กันด้วยนะครับ